ไว้จนได้ข้อมูลบักจริงจังพู้นน่ะ ว่าแต่อย่าไปหลงกลเขาอย่าไปหลงเชื่อเขาอย่าแต่ไปคิดว่าเขาสิเอานั่นมานี่มาให้คันผู้เขาสิเอามาให้บ่ยากจักเม็ดเขาบ่มาขออิหยังจากเราจักเม็ดผู้เขาสิเอามาให้เห็นพอแรงแล้วอ้าวลูซี่มาแล้ว Hello ลูซี่ thank you you so much welcome the my house Duangduean thank you happy to see you yeah thank you thank you ลูซี่ลูซี่มาแล้ว come back ให้ลุงซี่มาเที่ยวเมืองไทยอ่ะส่วนลุงซี่มาเที่ยวเมืองไทยอยู่นี่ทางพี่ลูซี่ก็มา thank you you so much my friend ลูซี่ thank you ลูซี่มาสองบ้านเลยพี่น้องลูซี่ my friend มาแล้ว my friend ขอบคุณเด้อคุณแพทมาเป็นกำลังแรงใจให้ป้าเดือนป้าเดือนเล่นเว็บไซต์มาตั้งแต่โดนๆพุ่นเล่นมาตั้งยี่สิบกว่าปีหัวแต่เซาเล่นบางอั่นป้าเดือนมาเล่น YouTube นี่เล่นมาแต่โดนๆพุ่น ฝรั่งผู้ลางคนก็ถามป้าเดือนว่าเล่นเว็บไซต์ต้องการแฟนต้องการหยังบ่ป้าเดือนก็บอกเขาตรงๆนะเพราะว่าป้าเดือนขึ้นโปรไฟล์อยู่ว่าป้าเดือนบ่ทันได้หย่าทะเบียนสมรสป้าเดือนเข้ามาหาเรียนรู้จากอันประสบการณ์จากนี่ซื่อๆเขาเที่ยมีคนใจดีมีฝรั่งผู้หนึ่งใจดีดีเพิ่นว่าบ่ได้บ่เคยเห็นหน้ากันดอกแต่ว่า Skype เห็นกันนะสมัยแต่แต่กี้มันใช้ Skype เนาะเขาบอกว่าฉันสิสอนภาษาคุณคันคุณอยากได้ภาษาว่าซั่นก็กว่าสิได้เข้าเว็บไซต์ก็คุณครูนั่นล่ะพาป้าเดือนเข้าป้าเดือนให้คุณครูสอนภาษาอังกฤษครูจั่งค่อยพาป้าเดือนไปเล่นเว็บไซต์นั่นเว็บไซต์นี้ได้คุยกับฝรั่งสมัยแต่กี้หั้นบ่มีโทรศัพท์รูดปื๊ดจั่งซี้ดอกสมัยแต่กี้คันสมมุติว่าส่งรูปหากันน่ะส่งทาง เอส เอ็ม เอส เอาบัดนี้อั่นวิดีโอคอลก็ใช้ Skype เอา Skype ก็บ่ได้ไปพู้นเดะพู้นป้าเดือนไป Skype อยู่อั่นร้านนั่นที่เขาเล่นเกมเล่นหยังสมัยแต่กี้ต้องแตกเงินหลายหลายไปหยอดเดะสมัยแต่ก่อนหยอดเงินหลายหลายโอ๊ยซั่วสินั่นน่ะเบิดเงินตั้งบ่แม่นน้อยป้าเดือนไปฝรั่งเขาเอิ้นคาเฟเราไปหยอดเงินอยู่อั่นซุมอั่นหม้องอั่นเขาเล่นจออั่นเล่นเกมเล่นอิหยังร้านเกมนั่นเราไปเปิดอยู่หั้นน่ะคุณครูก็ไปสอนอยู่หั้นน่ะสอนภาษาอังกฤษคุณครูไปสอนให้เข้าเว็บไซต์แบบใดเขียนแบบใดนั่นแบบใดก็พากันไปหั้นไปเบิดซุคนเรียนหนังสือกับครูมีจักคนก็ไปอยู่หั้นเบิดคุณครูว่าจั่งค่อยได้เว้ากับฝรั่งว่าซั้นว่าเดี๋ยวสิพาเข้าเว็บไซต์ว่าซั้น ผู้ฟังออกอยู่แล้วเฮาเราฟังบ่ออก สวัสดีค่ะ ลุงโมด ขอบคุณหลายๆเด้อลุงโมด <laughs> ลูซี่น้ำตาไหลแล้ววันนี้ลูซี่ลูซี่ฮ้องไห้แล้วน้ำตารินไหลเคลียแก้มแล้วลูซี่ไห้เฮ็ดหยังน้อลูซี่เอ้ยลูซี่เอ้ยลูซี่ฟังเฮาบ่ออกลูซี่เลยไห้ <laughs> ยูลูซี่บ่ understand แล้วบ่เข้าใจเฮา speak ไทย speak กันอีสานบ่แม่นไทยหรอก speak อีสาน speak อีสาน <laughs> สวัสดีค่ะ โอ้ย เงินเบิดข่อยหัวแต่เข้าไปเบิ่งเจ้าฮะสิ้นเดือนพอดี <laughs> ข่อยไปเบิ่งเอาคือบ่มีอั่นอันดาวพ่อจ้อขึ้นน้อว่าซั่นสวัสดีเด้อผู้กองสวัสดี ได้ว่าโอ้ยสิได้ไปออกอันเติมเงินมาอันอันนั้นของผู้กองต่ออยู่ตัวนี่ <laughs> ไปเบิ่งจั่งค่อยรู้ว่าอั่นมันเบิดอายุแล้ว <laughs> สิได้ไปต่อใหม่อยู่ผู้กองเอ้ย <laughs> มิตรภาพอันแสนดีเจอพี่ดวง <laughs> พอไปจิ้มเบิ่งเอา <laughs> คือบ่มีรูปดาวเนาะบัดนี้เนาะสงสัยเบิดแล้วว่าซั่นดอก <laughs> ถ้าสิไปต่อใหม่ให้เด้อ <laughs> หัวแต่รู้ว่ามันเบิดเดือน สิได้ออกไปเติมเงินล่ะสิได้ไปต่ออายุให้ก่อนบัดนี้โอ้ย เบิดแล้วหั่นฮ้อนฮ้อนมึงได้เหี่ยย่อยจอกๆอยู่นี่อันผู้กองก็สวัสดีน้องแพทเด้อน้องแพทคนสวย ผู้กองสวัสดีทักทายเจ้าเด้อน้องแพทน่ะกับลุงปราโมทย์โอ้ยอั่นลุงอันอัน ลุงโมดซื่อๆบ่ได้แท้ลืมข้าวไปตื้มให้เพิ่นเนาะ